ครับ สวัสดีครับทุกคน ส่วนนี้จะมาตอบคำถามเอ่อในการหาค่า cut off frequency หรือว่า fc นะครับ จากเอ่อ plot ของ frequency response หรือว่ากราฟการตอบสนองนะครับทางด้านความถี่เอ่อในกรณีนี้เนี่ยนะครับ ก็คือที่เรามองหานะครับ fc อ่ะก็คือเราก็บอกว่าเราหาจากค่า gain สูงสุดเนี่ยให้ตกลงมาเป็น สาม dB นะครับ แล้วตำแหน่งนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นอ่าตกลงบนแกน x เนี่ยหรือแกนความถี่ก็จะกลายเป็นค่า cut off frequency นะครับเอ่อจริงๆแล้วเราพูดถึง power ครับ ก็คือ power เนี่ยอ่าเราจะหาจุดที่ power อ่า drop หรือว่าลดลงมาเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าครึ่งหนึ่งหรือว่าเหลือ ศูนย์จุดห้า เท่านะครับของเจ้า Pmax Pmax ก็คืออ่า P ที่จุดอ่าตรงค่า gain สูงสุดของเราตามที่เห็นนี่แหละนะครับ นั่นก็คือคำตอบครับ ทีนี้ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับเรารู้อยู่แล้ว power ก็มีค่าเท่ากับ v กำลังสองส่วนค่า impedance นะครับจะเป็นอะไรก็ได้นะครับเราก็ใช้คณิตศาสตร์เข้ามาอ่าช่วยนะครับจะได้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับ Pmax ก็มีค่าเท่ากับ Vmax กำลังสองส่วนค่า impedance เพราะฉะนั้นนะครับเราก็หาอัตราส่วนระหว่าง P ส่วน Pmax ซึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้าครับก็มีค่าเท่ากับ V กำลังสองส่วน Vmax กำลังสองนะครับ V ก็ออกมาเป็น Vmax ส่วน square root สอง หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด นั่นคือสิ่งที่เรามองดูกันใช่ไหมครับ นั่นก็คือที่มาครับก็คือเรามองหาตำแหน่งที่ P เนี่ย drop ลงมาเหลือครึ่งหนึ่งของ P max นะครับใน V max ก็คือ V peak นี่แหละ ทีนี้ในหน่วยเดซิเบลเนี่ยก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ log V ส่วน V max นะครับ ก็กลายเป็น log ของ หนึ่ง ส่วน square root สองนะครับ หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด ซึ่งก็มีค่าลบสาม dB นั่นก็คือที่มานะครับว่าทำไมเรามองดูตำแหน่ง cut off frequency ก็คือจากค่า gain สูงสุดให้ตกลงมาเป็น สาม dB นะครับ ซึ่งความหมายที่อยู่เบื้องหลังก็คืออาเราดูตำแหน่งที่กรณีของไอ้เจ้า power เนี่ย drop หรือว่าลดลงเหลือนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือครึ่งหนึ่งของ Pmax กรณีนี้เนี่ยเป็นเอ่อกรณีของเอ่อ high pass filter นะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อความถี่ลดลงมานะครับ วิ่งมาทางด้านซ้ายเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย power เริ่ม attenuate หรือว่าเริ่มลดลง เมื่อมาถึงจุด cut off frequency เนี่ย power จะลดลงเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ลดลงต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง ซึ่งเราถือว่าสัญญาณเนี่ย ต่ำมาก เอามาใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะมาใช้งานก็คือ ช่วงความถี่นะครับที่สูงกว่า cut off frequency ในกรณีของ high pass filter นะครับ ส่วนกรณีของ low pass filter ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือความถี่ที่สูงกว่า cut off frequency เนี่ยเอามาใช้งานไม่ได้ นะครับ แล้วกรณี band pass filter ก็คือเป็นการผสมผสานระหว่าง high pass filter แล้วก็ low pass filter ก็จะเห็นว่ามีทั้ง F C L L ก็คือ low นะครับ H ก็คือ high ครับ ก็คือถ้าเกินตำแหน่งทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับถ้าต่ำกว่า F C L ก็ใช้งานไม่ได้ กรณีของ F C H ทางด้านขวาถ้าความสูงกว่า F C H เนี่ยก็ใช้งานไม่ได้ ในกรณีของ band reject นะครับ ก็คือถ้า เกินนะครับ ความถี่ F C L เนี่ยก็คือถูก reject ออกไปนะครับ แล้วก็ ต่ำกว่า F C H ลงมาเนี่ยนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยก็คือใช้งานไม่ได้ครับ